2เริ่มจับเวลา ติวเตอร์สู้สู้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 ปิดค่ะปิดค่ะหมดเวลาหยุดค่ะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ ไม่หยุดไม่หยุด
เอาเร็ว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 
ไม่หยุด ยิ้มครับวันนี้น่ารักจังเลยครับ แก้มนุ่มมาก
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่หมดอ่ะ วันนี้แก้มนุ่มจังเลย
23 24 25ตรงอื่นด้วย26 หูติ่งหนุ่มมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากัน
มองหน้าสิครับ มองหน้าสิครับ
25 24
อย่าเพิ่งกัดฟันสิครับน้องยิ้ม
23 24 25อะไรนะอ๋อ 26เหลือ7
เดี๋ยว หมดแล้วหมดแล้ว
28 29 29นิดนึง
29.5
29.6
ไม่มี
29.6 29
แบบนี้
30หมดเวลาค่ะ
โอ้ย โอเคครับผมวันนี้คุ้มแล้ว
โอ้อันนี้เหมือน